ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล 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 one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แรมห้าค่ำเดือนสองปีเถาะ ตามไดอารี่โหร นะครับ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย นะครับ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลต่างๆนะก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะแล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะครับทำบุญนะบุญกุศลเท่านั้นที่ทำให้คุณเนี่ยรอดปลอดภัยนะครับ จากสิ่งต่างๆนะแล้วก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะสำหรับผู้ที่ฝันใน แรมห้าค่ำเนี่ยนะครับ ความฝันคุณจะเป็นจริงในสี่วันข้างหน้า เพราะอีกไม่กี่วันแล้วใกล้แล้วอีกนิดหนึ่งเอ่อใกล้เข้ามาอีกนิดชีดเข้ามาอีกหน่อยแหม นะรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเป็นของ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ คุณเห็นทางซ้ายมือบนไหม จุจุไม่รู้นะ <laughs> ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จเพราะเลขมันใกล้เคียงมากเลยเนี่ยเออถ้าเลขมันวิ่งไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็คือวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่นะที่บอกให้ อันนี้ต่อมามาพูดถึงความฝันบอกไปแล้วนะ นะครับแล้วก็มาถึงนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับเออสำหรับใครที่ยังไม่เคยที่จะมารับชมรับฟังหรือเพิ่งมาดูคลิปของอาจารย์เป็นครั้งแรกของดวงรายวัน นะคุณจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยจะนุ่งผ้าใส่เสื้อผ้าใหม่ดีหรือไม่ นะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าท่านรักมากคุณจะมีเสน่ห์เป็นของตัวเองดีในดวงชะตา ต่อมาสระหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภทานน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับอย่างที่บอกเนี่ยถ้าใครทำร้านตัดผมเนี่ยนะ ให้คุณหยุดเนี่ยในวัน อังอาให้หยุดในวันอังคารกับวันพุธ นะอังคารกับพุธหยุด นะครับเสาร์อาทิตย์คุณเปิดให้เต็มที่ เอออังคารกับพุธคุณจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยลูกค้าเนี่ยนะเพื่อไม่ให้มีปัญหามีอุปสรรคจะได้มีโชคลาภมีชัยประสบความสำเร็จที่ดีในดวงชะตา นะครับเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะเดี๋ยวให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ตึง นะ เอ่อ ได้ เซียมซี ใบที่แปดสิบเจ็ดใช่ไหม เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตัวเลขกลุ่มเนี่ย เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ด นะเลขแปดเลขเก้ากลุ่มพวกนี้ นะถ้าลดลงมาก็อาจจะเป็นสี่อะไร เป็นห้าอะไร เป็นแปดเป็นเจ็ดอะไรเออโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้น ซี เอ็ม ซี วันนี้นะถือว่าโชค อาชะตาของท่านเนี่ยนะครับควรอ่อมน้อมถ่อมตนจะประสบความสำเร็จ นะคุณก็จะปลอดภัยมีความสุขมีโชคมีชัยนะพูดถึงสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณจะต้องมี จิตใจที่ตั้งมั่นนะครับแน่วแน่ นะคุณก็มีโอกาสสมหวังพูดถึงในเรื่องของความรักคุณก็จะสมหวังด้วยเช่นกัน นะครับพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหานะท่านจะต้องค่อยๆคิดให้รอบคอบอย่าใจร้อนวู่วาม นะครับพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ย นะท่านมีโอกาสได้งานทำตามที่ท่านต้องการ พูดถึงคะแนนสอบวันนี้ถือว่าดีมาก คะแนนสอบดีมากประสบความสำเร็จนะครับมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับ อาการก็อาจจะหนักขึ้นนะท่านจะต้องดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เอ่อลมขึ้นเล็กน้อย โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณศีรษะท้อง แล้วก็ โรคเก่ากำเริบเนี่ยต้องระวังโรคประจำตัวนู่นนี่นั่น นะครับก็อย่าประมาทนะ ในดวงชะตาเนี่ย อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด ประจำในวันนี้ นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีไหนก็ตาม คุณก็หนีวันเกิดไม่พ้น นะสิบสองราศีบางคนเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์ราหู นะพุธกลางคืน ชิมิเออมันก็ให้ อิทธิพลดวงดาวซึ่งต่างกัน นะครับ แล้ววันจันทร์เนี่ยถือว่าคุณเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่รักสวยรักงามมีเสน่ห์ นะครับจิตใจก็เปลี่ยนแปลงได้ง่ายใจโรเรรักง่ายนายเร็ว นะคือดวงชะตาสีที่ควรเว้นในวันนี้เนี่ยให้เว้นสีแดงแดงไม่ดี นะครับสีที่ดีก็จะมีสีเหลือง สีขาวสีม่วงสีส้ม นะสีฟ้าเป็นต้น นะครับ เออกี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้น คือแล้วข้อห้ามนะสี่ทุ่มเนี่ยห้ามออกจากบ้านนะเออเรายิ่งอายุสิบแปดไม่ได้แล้วออกจากบ้านไม่ได้ยุ่งเลยนะ อืมต้องไปกับเหล่ากง <laughs> อย่าลืมนะทุกคนฟังคลิปนะสี่ทุ่มห้ามออกจากบ้านนะ เออนอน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  เรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่นะ เออก็บอกไงการนอนที่ดีก็คือนอนสี่ทุ่ม นะพอสี่ทุ่มคุณนอนกว่าจะหลับ ก็ห้าทุ่ม นะพอเที่ยงคืนหลับสนิทช่วงจังหวะนั้นเนี่ยโกรทฮอร์โมนเนี่ยมาพูดมาหลายคลิปแล้ว เออพูดมาตั้งแต่ปีใหม่นะก่อนปีใหม่ก่อนหน้านี้อีก นะโกรทฮอร์โมนจะมาซ่อมแซมให้คุณเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเคล็ดลับในการย้อนวัยเนี่ยอาจารย์ก็เคยบอกมาหลายครั้งแล้ว ให้คุณไปนั่งสมาธิในกระมัง เออในห้องน้ำเนี่ยคุณไปหากระมังใบใหญ่เนี่ยนะคุณก็ถอดเสื้อผ้านั่งสมาธิเหมือนนั่งแช่น้ำอ่ะ แช่น้ำในนั่งกันในกระมังคุณจะมีความรู้สึกเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันจะส่งผลในทิศทางที่ดีนะ ย้อนวัยได้ไงอารมณ์และความรู้สึกคุณจะมีความสุข happy ending ขึ้น นะเออผิวพรรณคุณจะเปล่งปลั่งเหมือนสิบแปดอีกครั้งหนึ่ง <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึง อ่า สีที่ดีสุดนะครับม่วงนะม่วงดีสุดนะทิศที่ดีก็ตะวันออกให้ตะวันตกเฉียงใต้นะครับทิศที่ดีก็ ออก เฉียงเหนือนะครับตัวเลขนำโชคก็จะมีเลขสี่ เจ็ด ห้าได้ก็ขอให้โชคดี นะครับ มาพูดถึงคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยการพูดเจรจาพูดก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ การค้าการขายดี นะครับต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับการปวดกล้ามเนื้อ ภูมิแพ้นะภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาส่งผลให้สังคมเนี่ย นะครับคนรอบข้างเชื่อถือและศรัทธาเจ้าชะตาดี ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์เนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา ของเก่าดีนะ <laughs> ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับเพราะความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณนั้นนะก็คือทรัพย์ ความรู้จะทำให้คุณมั่นคงมีกินมีใช้นะ ต่อมาคนเกิดพุธกลางคืนเนี่ยคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับเออในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่างๆเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวัง นะครับเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องนะเอามาสายมูเนี่ยสายมูทางธรรมะดีที่สุด นะต่อมา ก็คนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนจุนเจือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาให้ลงความเสียหายซึ่งจะมาอย่างรวดเร็วความหยิ่งยโส นะครับก็จะสร้างปัญหาอุปสรรคให้ระวังในเรื่องไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกให้ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับอันนี้ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้เดนะครับ ดวงชะตาในวันนี้เนี่ยนะ ยี่สิบเก้าก็จะมีดาวพุธเสริฐ นะครับเอ่อพุธเสริฐก็หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาทีเข้าสู่ราศีมังกร อาเล็งชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับร่วมกับดาวอาทิตย์ก็ถือว่าดีนะคู่วิชาการหลักการ นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ต่อมาดาวจันทร์ย้ายสองทุ่ม ห้าสิบหกนาทีนะจันทร์ย้ายก็ไปอยู่ ราศีกันลาภมาครับเป็นราชาโชคหุ้นจะขึ้นประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนคุณต้องอู่จีนะ คุณต้องอู่จีร่ำรวยเงินทองนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวการงานดาวอังคารเนี่ยก็ยังเป็นอาลีอยู่นะครับต้องระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับแล้วก็สุขภาพอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะเกิดอุบัติเหตุในด้านของการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ภพ ปัตตนินะครับในดวงชะตาดาวการเงินวันนี้ไม่ค่อยดีนะจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา นะครับอิทธิพลดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจริญภพวินาศ ความเสียหายก็จะส่งผลต่อคนรักคู่ครองหรือคู่สัญญาของเจ้าชะตาวันนี้ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของสัญญาต่างๆนะครับในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารคนโสดมีโอกาสนะครับได้คู่เป็นเพื่อนหรือมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารในช่วงระยะเวลานี้นะครับแต่ในวันนี้คุณต้องระวังอุปสรรคปัญหาเอกสารสัญญาให้ดีของชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับวันนี้นะอย่าลืมเพราะเป็นดวงรายวันนะครับโอเคนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ